เผยสเปคหลัก Xiaomi MIX Fold สาม ให้จอหลัก แปดจุดศูนย์สอง นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง พร้อมกล้องหลัง สี่ ตัวจาก Leica ล่าสุดได้มีข้อมูลสเปคหลักของ Xiaomi MIX Fold สาม สมาร์ทโฟนจอพับของทาง Xiaomi เผยออกมาจากเว็บไซต์ xiaomiui เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตามแหล่งข้อมูลเผยว่า MIX Fold สาม จะใช้ชื่อโมเดลว่า สองสามศูนย์แปด ซี พี เอ็กซ์ ดี โอ ซี ซึ่งเลข สองสามศูนย์แปด คาดว่าจะเป็นวันเปิดตัวในเดือนสิงหาคมนี้ครับ ซึ่งตามข่าวลือก็คาดว่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับ ส่วนสเปคหลักของ Xiaomi MIX Fold สาม ที่เผยมาคือ จะมีหน้าจอด้านนอกแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับใช้หน้าจอหลักด้านในเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด แปดจุดศูนย์สอง นิ้ว เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ สูงสุด สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ส่วนเรื่องของความจุแบตเตอรี่ยังไม่เผยออกมานะครับ แต่จะรองรับการชาร์จเร็วด้วยสายที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ครับ ให้กล้องหลัง สี่ เลนส์ โดยมีการร่วมพัฒนากับทาง Leica ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด เลนส์ telephoto ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ periscope ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสี่ โดยดีไซน์ภายนอกอาจจะมีความเบาและบางลงกว่าเดิม เมื่อเทียบกับรุ่น MIX Fold สอง มีความหนาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตร เมื่อพับ และหนักอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง กรัมครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ